ศรีริต้าอุ้มท้องร้องปอทเอาผิดมือดีตัดต่อภาพอ้างชื่อลงคลิปลามก หมากปริญคิมเบอร์รี่ยันบ้านที่เขาใหญ่ยังไม่ใช่เรือนหอแต่หลุดปากบอกกำลังหาอยู่ บอลกำมันเข้าห้องซ้อมเตรียมพร้อมแชร์ความสุขคอนเสิร์ตรีวิวบันเทิง Fun and Fair วันพรุ่งนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดตามพร้อมข่าวอื่นๆได้กับพิธีกรลูกแก้วกรกมลได้ในรีวิวบันเทิงวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รีวิวบันเทิงนะคะวันนี้พบกับลูกแก้วกรกมลค่ะเริ่มต้นข่าวแรกไปที่เรื่องราวของคุณแม่สิริต้าเจนเซ่นกันก่อนเลยค่ะเธอก็ได้ควงคุณสามีนะคะคุณกรณ์ณรงค์เดชค่ะเพื่อไปร้องต่อบก.ปท.นะคะแจ้งความเอาผิดมือดีที่ตัดต่อภาพแล้วก็ชื่อของเธอในคลิปลามกอนาจารค่ะ เมื่อวานนี้นะคะคุณสิริต้าก็ได้อุ้มท้อง 6 เดือนพร้อมกับสามีคุณกรณ์ณรงค์เดชค่ะแล้วก็ที่ปรึกษาทางกฎหมายเดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะหรือว่าบก.ปท.ค่ะเพื่อแจ้งความเอาผิดบุคคลที่นำคลิปวิดีโอที่ถูกตัดต่อในเชิงลามกอนาจารไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ค่ะโดยริต้าบอกว่าเธอเห็นคลิปนี้เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วครั้งนั้นเนี่ยเป็นการระบุค่ะว่าเป็นคนหน้าคล้ายนางเอกชื่อดังก็เลยไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งแฟนคลับได้ส่งคลิปนี้มาอีกครั้งซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการตั้งชื่อแบบเป็นชื่อเธอตรงๆเลยค่ะเพื่อหวังให้คนเข้าไปดูเยอะๆและยังมีการใช้ถ้อยคำหยาบคายสอบไปทางลามกอนาจารและผู้หญิงในคลิปก็ไม่ใช่เธอด้วยครั้งนี้เธอก็เลยทนไม่ได้จริงๆต้องมาแจ้งความเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเองขณะที่คุณกรณ์ก็บอกว่าเป็นห่วงอนาคตของครอบครัวค่ะเกรงว่าลูกที่เกิดมาจะได้รับผลกระทบเมื่อโตขึ้นจึงอยากให้ลบคลิปทั้งหมดและจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไปฟังเสียงของทั้งคู่กันเลยค่ะ
พอครั้งนี้เขาใช้ชื่อเราเต็มๆเลย แล้วก็หัวคลิปเป็นรูปของเราด้วย แล้วเราเห็นปุ๊บเราก็บอกเลยว่าเรานอนไม่หลับ เรารู้สึกว่า มันเป็นการ ล่วงละเมิดชื่อเสียงของเรา แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ น่าเกลียดมากๆอะไรเงี้ยนะคะเราก็อยากที่จะปกป้องอย่างแรกเลย ชื่อเสียงของเรา แล้วก็คนที่ทำเนี่ยเรารู้สึกว่ามัน ใจร้ายมากๆที่ทำอย่างนี้กับเรา
เป็นห่วงว่าตอนนี้คุณริต้าก็อย่างที่ทราบคือกำลังจะมีลูกก็ไม่อยากให้แบบว่าในอนาคตคือถ้าไม่ออกมาแก้ตรงนี้ให้ถูกต้องเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
และมาที่เรื่องราวของหนึ่งคู่หวานนะคะหมากปริญคิมเบอรี่คู่รัก MK นั่นเองไปออกงานกันนักข่าวก็ถามกันยกใหญ่เลยว่าบ้านหลังงามที่เขาใหญ่ใช่เรือนหอหรือเปล่าไปฟังคำตอบกันค่ะ เพิ่งจะมีภาพหวานๆที่บ้านพักที่เขาใหญ่ออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันนะคะจนหลายคนก็เดากันไปต่างๆนานาว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้ใช่เรือนหอของหมากปริญคิมเบอรี่หรือเปล่านะเมื่อวานนี้ทั้งคู่ควงกันไปออกงานค่ะก็เลยได้ชี้แจงบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยยังไม่ใช่เรือนหอเป็นแค่บ้านพักตากอากาศเท่านั้นเรือนหอจริงๆต้องใหญ่กว่านี้จ้าก่อนจะหลุดปากยอมรับว่าตอนนี้กำลังมองหาที่ดินนะคะเพื่อสร้างเรือนหออยู่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่เจอที่ถูกใจส่วน plan เรื่องงานแต่งที่มีข่าวลือว่าทั้งคู่อาจจะควงกันลั่นระฆังวิวาห์ในปีหน้าโอ้ยทั้งคู่เขินหนักมากเลยนะคะก่อนบอกว่ายังไม่รู้และให้มาถามใหม่ในปีหน้าไปฟังเสียงของหมากคิมกันเลยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่จ้ะ
ยังค่ะ
มันเป็นเรือนหอไหมอะหมาก ก็เขาแซวกันเนี่ย ไม่ครับไม่ใช่ เออ
ต้องใหญ่กว่านั้น ต้องใหญ่กว่านั้นนะคะอันนี้มันแบบเอาไว้แบบบ้านพักตากอากาศชั้นเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าจะอยู่จริงๆอาจจะอยู่ไม่ได้จริงอะไรอย่างเงี้ย
แต่เริ่มหาที่ทางคะเรือนหอ
ยังค่ะ ยังเลย
ยัง
อะไร
ยังก็ได้ ยัง
ก็ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหน
ดูทุกวันเลยเนี่ย
ไม่ใช่เราอะดูทุกวันนะคะแต่ว่ายังหาไม่ได้ว่าจะไปอยู่แถวไหนแต่ว่าที่เราคุยกันคือ
ยังหาไม่ได้
ที่เราได้ยินมาจากรุ่นพี่นะที่เขามีครอบครัวมีลูกแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าจะเลือกซื้อบ้านอะเลือกให้มันอยู่ใกล้โรงเรียนลูกดีกว่าอะไรอย่างนี้
แล้วมองโรงเรียนรู้ยังคะ
เดี๋ยวไปไกลเลย
ไปแล้วคุณผู้ชมไปถึงเรื่องของโรงเรียนลูกกันแล้วนะคะรออัปเดตคู่นี้กันต่อไปแล้วกันในปีหน้าค่ะและมาต่อกันที่ข่าวของหนุ่มคนนี้เจมส์มาค่ะตอนนี้เขาเป็นพระเอกที่มีตำแหน่งแล้วนะคะเป็นดาว TikTok ค่ะ ทำความเข้าใจกันก่อนว่าเจมส์มาเนี่ยนะคะยังไม่มี account TikTok เป็นของตัวเองหรอกค่ะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยโอ้โหไปโผล่ร่วมแจมในคลิปของคนนั้นคนนี้บ่อยมากๆเรียกว่าใครที่ถ่ายละครกับเจมส์นะคะก็จะมีช่วงว่างๆในกองก็จะชวนเจมส์มาร่วมอัดคลิปด้วยเสมอค่ะซึ่งเจมส์ก็น่ารักปฏิเสธใครไม่เป็นใครพาทำอะไรก็ทำกับเขาไปหมดเยอะแยะมากมายแต่เอาจริงๆก็ต้องขอบคุณเหล่านักแสดงเหล่านั้นนะคะโดยเฉพาะพี่อ้นศรีพันธ์ที่อัดคลิปกับเจมส์บ่อยมากเพราะว่าคลิปเหล่านั้นน่ะทำให้เราเนี่ยได้เห็นอีกมุมหนึ่งของน้องที่น่ารักจริงแล้วก็ขี้เล่นกับเขาเหมือนกันนะคะจนตอนนี้แฟนๆยกให้เจมส์เนี่ยเป็นดาว TikTok คนล่าสุดมงลงไปเลยเมื่อวานเจมส์ไปออกงานก็พูดถึงเรื่องนี้ค่ะยืนยันว่าที่ทำลงไปเนี่ยไม่มีใครบังคับเป็นการ joy ๆสนุกๆกับเพื่อนในกองเท่านั้นนะคะแต่ผลตอบรับก็คือดีมากดีเกินคาดไปไหนมาไหนตอนนี้มีแต่คนถามว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะได้ดูคลิปอีกก่อนจะบอกว่าถึงแม้กระแสจากแฟนๆดีแต่คงไม่เปิด account ของตัวเองหรอกนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนคิดครีเอทีฟไม่ค่อยเก่งแต่ถ้ามีคนชวนเล่นเจมบอกว่ายินดีที่จะเล่นด้วยแน่นอนค่ะ และปิดท้ายช่วงนี้นะคะผู้ชมมาอัปเดตข่าวของพี่สิทธิ์นักร้องนำวงโมทีฟกันหน่อยดีกว่าค่ะล่าสุดเพื่อนของพี่สิทธิ์บอกแล้วนะคะว่าได้รับเบาะแสเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้เพื่อนได้ประกาศตามหาพิสิทธิ์นักร้องนำวงโมทีฟนะคะที่หายตัวไปพร้อมกับรถเบนซ์ค่ะตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งทำเอาหลายคนเป็นห่วงก็เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยพิสิทธิ์ได้โพสต์ตัดพ้อใน Facebook เยอะมากเพราะมีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะล่าสุดเมื่อคืนนี้เพื่อนของพิสิทธิ์ก็ได้โพสต์ Facebook ค่ะบอกว่าที่ประกาศตามหาเพื่อนก็เพราะเป็นห่วงและที่ยังไม่ได้แจ้งความก็เพราะว่าไม่ต้องการให้เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งตอนนี้ก็คิดในแง่ดีว่าพิสิทธิ์อาจจะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวโดยที่ไม่อยากติดต่อใครนะคะก่อนจะบอกว่าล่าสุดเจ้าของอู่รถเบนซ์ที่พิสิทธิ์ไปเป็นประจำบอกว่าเจอพิสิทธิ์เป็นคนสุดท้ายค่ะแล้วก็มีการถามไถ่กันโดยพิสิทธิ์บอกว่าจะไประยองก็เลยอยากฝากไปถึงชาวระยองว่าถ้ามีใครพบเห็นพิสิทธิ์หรือว่าเห็นรถเบนซ์สีขาวนะคะทะเบียน 8 กไก่ทพเท่า 4 กรุงเทพมหานครเนี่ยให้แจ้งไปได้เลยนะคะที่ Facebook เรืองเดชพรจรุนพงษ์ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะไปเกาะติดเรื่องราวของหนุ่มบอลกำมันค่ะที่อยู่ในห้องซ้อมอย่างโอ้โหหนักหน่วงเลยทีเดียวตั้งอกตั้งใจเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตรีวิวบันเทิง Fun and Fair ร่วมแชร์ความสุขพรุ่งนี้ค่ะ
โดดเด่นในทุกย่างก้าวแห่งความสำเร็จที่ยังประทับใจไม่สิ้นสุด กับละครที่มากด้วยความสนุก มากด้วยฝีมือการแสดง และมากด้วยรางวัลการันตี ล่าสุดกับรางวัล International Drama Festival จากประเทศญี่ปุ่น ทีมบ้านแบจะกลับมาตราตรึงใจอีกครั้ง ตลอด 21 วันเต็ม ในช่วงเวลาแห่งความสุข เริ่ม 16 ธันวาคมนี้ 2 ทุ่ม 20 กรงกรรม ยิ่งดู ยิ่งรัก แล้วพบกันที่ช่อง 3
ประกัน CI Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
ยาเพี้ยนจือหวัง นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ มาสนุกรับลมหนาวกับคอนเสิร์ตรีวิวบันเทิง Fun and Fair ร่วมแชร์ความสุขคนทัพนักแสดงและศิลปินมากมาย ไปมอบความสุขให้กับแฟนๆกันถึง 3 ที่ ครั้งนี้เดินทางไปที่โรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูลอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันศุกร์ที่ 11 ธันวาคมนี้ เริ่มกิจกรรมหน้างาน 16 นาฬิกา พบกับร้านค้าและร่วมสนุกที่บูธหน้างานมากมาย งานนี้มีความสุขสนุกแบบ New Normal มาร่วมแชร์ความสุขกันเยอะๆนะคะ
พรุ่งนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะที่เราจะได้พบกันในคอนเสิร์ตรีวิวบันเทิง Fun and Fair ร่วมแชร์ความสุขที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะและหนึ่งในศิลปินที่จะไปร่วมแชร์ความสุขครั้งนี้ก็คือหนุ่มบอลกำมันค่ะ ด้วยความที่ห่างหายจากการขึ้นเวทีใหญ่ไปนานเพราะโควิด -19 นะคะ พอต้องกลับมาขึ้นเวทีร้องเพลงให้แฟนๆได้ฟังอีกครั้ง บอลกำมันก็ยอมรับตรงๆเลย ว่าตื่นเต้นมากเหมือนกัน งานนี้เจ้าตัวก็เลยเคลียร์คิวไปเข้าห้องซ้อมร้องเพลงแบบจริงจังจัดเต็มค่ะ โดยครั้งนี้บอลเลือกเพลงมันดีกว่าที่คิด เพลงประกอบละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามีของพี่สิงโตนำโชคไปขับร้องนะคะ งานจะจัดขึ้นพรุ่งนี้แล้ว บอลจะพร้อมขนาดไหนไปฟังเสียงเขากันหน่อยค่ะ
วันนี้มาซ้อมก่อนครับ มาวอร์มเสียงก่อน เนี่ย ผมบอกเลยพร้อมมากนะครับ วันศุกร์ที่ 11 ธันวาคมนี้เจอกันแน่นอนที่อยุธยานะครับโอ้ยนานมาก นานแบบจำไม่ได้อะจริงตั้งแต่แบบน่าจะต้นปีเลยมั้งครับ เพราะว่าก็มีวิกฤตการณ์โควิด -19 นะครับ ก็เลยแบบไม่ได้ออกไปแบบสัญจรเลยก็คือตื่นเต้นมากนะ เพราะว่าห่างหายเวทีมานานก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเคอะเขินขนาดไหนเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน จะเตรียมตัวให้เต็มที่ครับ โอ้โหต้องเรียกว่าผมนี่มีฉายาเลย AKA กัมมันสไตล์เดี๋ยวมีท่อนแรปให้ด้วยนี่เป็นเพลงมันดีกว่าที่คิดครับของพี่สิงโตนำโชคครับสำหรับใครที่ไม่ได้มาก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะเราเนี่ยจะมีเทปบันทึกภาพมาให้ชมกันนะครับในรายการรีวิวบันเทิง และก็รายการรีวิวบันเทิง Tonight ครับทางช่อง 3 กด 33 ครับ
สำหรับแฟนๆ ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ไปให้กำลังใจบอลรวมถึงเหล่านักแสดงและศิลปินที่ยกทัพกันไปแบบแน่น ๆ ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ที่โรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูลอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ รับบัตรฟรีที่หน้างานได้เลยตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไป ย้ำอีกครั้งว่างานนี้ถึงเราจะกลับมาสนุกสนานกันอย่างใกล้ชิดแล้วแต่อย่าลืมเรื่องของ social distancing ใส่หน้ากากอนามัยไปด้วยนะคะ และมาถึงอีกหนึ่งคอนเสิร์ตใหญ่คุณผู้ชมที่จะจัดขึ้นในปลายปีนี้ได้กรี๊ดกันอย่างแน่นอนกับ 4 หนุ่ม Trinity ค่ะ เป็นการส่งท้ายความสุขปีนี้กันแบบเต็มอิ่มเลย กับคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบครั้งแรกนะคะ ของ 4 หนุ่ม Trinity เจมส์เติร์ดปอร์เช่และแจ็คกี้ค่ะ ที่จะมาพร้อมกับโชว์ที่คุณคาดไม่ถึง คอนเสิร์ตจะจัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานี วันเสาร์ที่ 26 ธันวาคมนี้นะคะ และพิเศษสุดๆ นอกจากจะเป็นคอนเสิร์ตเอาใจเหล่า Twilight ในเมืองไทยแล้วเนี่ย ยังมีการจัดจำหน่ายบัตรให้รับชมผ่านทาง live streaming นะคะ by TTM Live ด้วย ดังนั้นใครอยากไปดูคอนเสิร์ตสดในฮอลล์แบบเต็มตาเต็มใจ หรือว่าสะดวกดูผ่าน live streaming ก็เลือกได้ตามใจชอบไปเลยจ้ะ แล้วก็จะเริ่มจำหน่ายบัตรวันแรกในเวลา 10 โมงเช้าวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคมนี้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขารีบไปตามบัตรกันได้เลยนะคะ และใครที่ลุกขึ้นมารอกดบัตรค่ะ Trinity เนี่ยเปิดช่อง 3 กันได้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ไม่อยากให้พลาดจริงกับรายการเที่ยวเป็นเพลงค่ะ เทปนี้ 3 พิธีกรเขาจะพาไปเที่ยวที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากค่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับเดือนธันวาคม เดือนแห่งวันพ่อแห่งชาตินะคะสามหนุ่มเพื่อนซีพี่ปีเตอร์ พี่จักรชวี แล้วก็พี่หมูมูซูก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวกันที่เขื่อนภูมิพล จังหวัดตากค่ะ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวนะคะ แล้วก็ประวัติของเขื่อนภูมิพลที่มีความสวยงามอลังการนะคะ และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวภายในเขื่อนให้ได้ชมกันอีกมากมายเลยทีเดียว ติดตามกันได้นะคะ ในรายการเที่ยวเป็นเพลงวันพรุ่งนี้เวลา 7:45 น.ค่ะ ส่วนรีวิวบันเทิง Tonight คืนนี้มีเรื่องราวของคุณหลุยส์สกอตมาฝากกันค่ะ เขาบอกว่าลุ้นมากเรื่องของการ ผลิตทายาทนะคะ บอกว่าตั้งใจมากทำการบ้านทุกวันเลยทีเดียวจะเป็นยังไงไปติดตาม 1:30 คืนนี้ค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะพี่ณวัฒน์มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันหมดเวลาของลูกแก้วแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการของเรานะคะ มีโอกาสได้ต้อนรับพี่ณวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องจอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงฮะ
ค่ะ
สดชื่นแจ่มใสขนาดนี้
สดชื่นสดใสมาก
บอกเลยคนเราต้องใส่ใจตัวเองนะครับสามสิ่งที่คุณต้องทำคือ
ค่ะ
1 รับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่นะออกกำลังกายกันบ้าง อย่างสม่ำเสมอและที่สำคัญพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
สำหรับผมตัวนี้ครับเป็นตัวเสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
โอ
B และที่สำคัญนะครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
้
B มีการรับรองและรางวัลมากมาย
โอ
อันประกอ้บด้วยโรงงานผลิตได้รับมาตรฐาน
ค่ะ
GMP ครับมีเครื่องหมายฮาลาลชาวมุสลิมทานได้รวมถึงได้รับรางวัลสินค้ายอดขายดีจากงาน
ค่ะ
FI Asia ปี 2019 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ครับได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากวัตสันล่าสุดอีก 2 รางวัลครับ Top Brand Award ปี 2020 และ ASEAN Top Quality Award ปี 2020 นี่เอง ไม่ต้องรอช้าครับท่านผู้ชมครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยโปรโมชั่นพิเศษถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1 ชุดคุณได้ไป 6 กล่อง
ค่ะ
ในราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้น พิเศษสุดนะครับ ถ้าสั่งซื้อ 2 ชุดนะฮะคุณจะได้ไป 12 กล่อง และเพิ่มอีกก็คือกาแฟผสมถั่งเช่าอีก 3 ถุงรวม 15 ซอง ราคาเพียง 2,000 บาทเท่านั้นจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกิน และวันนี้นะครับจำกัดสายด้วยเพียงแค่ 600 สายเท่านั้นโทรทันทีครับ 020265888 หรือ Line @LP88 มีแอดนำหน้าครับ ส่วนใครที่อยากทดลองนะครับ 1 กล่อง 300 บาทโทรนะครับ 020265888 หรือ Line @LP88 สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven และ CJ Supermarket ขนาด 4 แคปซูลราคาเพียงแค่ 49 บาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
โทรทันทีครับ 020265888 หรือ Line @LP88 มีแอดนำหน้าครับ 020265888 ไม่ใช่ผมนะฮะ คนเดียวเท่านั้นที่รับประทานนะฮะถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B มากมายในวงการบันเทิงเช่นพ่อไวยพจน์ตุ๊กกี้นะครับเทียรี่ต่างๆนะและพี่ยิ่งยงนะครับยังมอบเงินส่วนหนึ่งไปให้แจกกับชุมชน และที่สำคัญมีถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B ไปแจกทุกครั้ง ทุกคนจะถามเอามาไหมถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B วันนี้ไม่ต้องรอนะครับโปรโมชั่นพิเศษถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1 ชุด
ค่ะ
คุณจะได้ไป 6 กล่อง ราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้น พิเศษนะครับ 2 ชุดคุณได้ไป 12 กล่อง และยังแถมกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีก 3 ถุงรวม 15 ซอง ในราคาเพียงแค่ 2,000 บาท
ค่ะ
จำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินนะครับท่านละ 2 ชุด และจำกัดสายด้วยในวันนี้ไม่เกิน 600 สายเท่านั้น โทรทันที 02 026 5888 หรือ Line @LP88 ขนาดทดลองครับ 1 กล่องเพียงแค่ 300 บาท 02 026 5888 หรือ Line @LP88 สะดวกยิ่งขึ้นคุณจอย
ค่ะ
มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven และ CJ Supermarket ขนาด 4 แคปซูลราคา 49 บาทเท่านั้น โทรทันที 02 026 5888 หรือ Line @LP88 ยืนยันอีกครั้งครับ ถั่งเช่ายิ่งยงเป็นหนึ่งในใจณวัดเสมอมา 02 026 5888 คร
วันนี้ขอบัคุณพี่ณวัฒน์มาก
บ
ๆ เลยนะคะ
สวัสดีคร
เราสองคนัลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชม
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ